ตำรวจสอบสวนกลางรวบผู้ต้องหาปล้นทรัพย์ตามหมายแดงอินเตอร์โพล พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB สั่งการให้กองบังคับการปราบปรามจับกุมนายเคียรันชายชาวอังกฤษวัย สามสิบแปด ปีผู้ต้องหาคดีปล้นทรัพย์โดยใช้ความรุนแรงในสหราชอาณาจักรซึ่งมีหมายจับแดงของอินเตอร์โพลและหมายจับศาลอาญาไทย หลังได้รับการประสานงานจากหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมแห่งชาติสหราชอาณาจักรหรือ เอ็น ซี เอ ว่าผู้ต้องหาหลบหนีมากบดานในประเทศไทยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปรามจึงติดตามจนทราบว่านายเคียรันอาศัยอยู่กับแฟนสาวชาวยูเครนที่ตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยชุดจับกุมเฝ้าติดตามจนกระทั่งนายเคียรันขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านและไปจอดที่ท่าเรือในพื้นที่ จึงจับกุมได้โดยละม่อมจากนั้นประสานอัยการต่างประเทศและหน่วยงาน เอ็น ซี เอ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย เบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ